เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
จุรินทร์ยืนยันนะคะว่าสสประชาธิปัตย์ก็พร้อมสนับสนุนพรบงบหกสี่ค่ะซึ่งมั่นใจว่าไม่มีปัญหาและไม่ไม่มีการตีรวนเรื่องของรัฐบาลถังแตก นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้พูดถึงการประชุมงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวาระสองและวาระสามวันนี้ค่ะบอกว่าไม่กังวลว่าจะมีการตีรวนประเด็นรัฐบาลถังแตกซึ่งเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงไปแล้วและความล่าช้าของการทำงบปี หกสี่ ก็เกิดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนงบประมาณในบางส่วนค่ะซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าประชาธิปัตย์ไม่มีปัญหาและพร้อมสนับสนุนร่างพรบงบประมาณอยู่แล้วค่ะทางนี้ในหัวหน้าพรรคในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้พูดถึงจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยค่ะว่าพรรคมีมติที่จะลงชื่อสนับสนุนมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และจัดตั้งสสรโดยไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองซึ่งดูจากสถานการณ์การเมืองทุกวันนี้นะคะเวทีรัฐสภาจะเป็นเวทีที่มีความสำคัญตนจึงเสนอให้มีการหารือกันของวิปทั้งสามฝ่ายค่ะทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและก็วุฒิสภาซึ่งหากวุฒิสภาและฝ่ายค้านนะคะเข้ารวมก็น่าจะแก้ปัญหาได้โดยขณะนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่าได้รับการตอบรับจากรัฐบาลแล้วและก็จะช่วยประสานไปถึงฝ่ายค้านและวุฒิสภาซึ่งต่อไปคาดว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยและราบรื่นค่ะส่วนที่มองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะพิจารณาสัปดาห์หน้านะคะนายจุรินทร์บอกว่าก็อาจจะไม่ทันกับการชุมนุมในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งสสประชาธิปัตย์ก็จะทำหน้าที่ในสภาให้ดีที่สุดทางนี้นายจุรินทร์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงกรณีที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยออกมาบอกว่าจะไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญและจะโหวตสวนในการประชุมพิจารณาร่างซึ่งก็บอกสั้นๆนะคะว่าไม่ขอก้าวล่วงค่ะ ขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านเองนะคะก็แจ้งว่ามี เจ็ดสิบห้า สสค่ะที่จะอภิปรายพรบงบประมาณวาระสองและวาระสามแบ่งเวลากันไปคนละเจ็ดนาทีค่ะส่วนยืนยันนะคะความล่าช้าของพรบงบไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายค้าน นายสุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านค่ะวันนี้ก็พูดถึงการอภิปรายงบหกสี่นะคะโดยบอกว่าฝ่ายค้านมีผู้อภิปรายทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคนค่ะบางคนก็อาจจะอภิปรายในหลายมาตราเฉลี่ยแล้วนะคะจะใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีต่อคนค่ะเวลาอภิปรายก็วางไว้ สิบหก สิบเจ็ด กันยายนอาจจะไม่พอจึงจะต้องมีการหารือกับฝ่ายรัฐบาลว่าถ้าอยากให้สมาชิกได้ทำงานอย่างเต็มที่ก็ต้องให้เวลาเต็มที่เหมือนกันเพราะมีสมาชิกแจ้งความจำนงเป็นจำนวนมากค่ะคาดว่าใช้เวลานะคะน่าจะจบภายในเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนหรืออาจจะไม่เป็นตามนั้นก็ได้ ส่วนการพิจารณาที่ล่าช้าอาจเป็นเหตุให้การเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้าออกไปด้วยเนี่ยตนเองมองว่าถ้าช้าตั้งแต่ผู้ที่เสนอเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าช้าก็ช้าไม่เกินหนึ่งวันเพราะจะเป็นหนึ่งวันที่มีคุณภาพกับการที่จะยอมทิ้งไปหนึ่งวันและผ่านงบไปแบบลวกๆนะคะคิดว่าสังคมน่าจะเข้าใจได้ส่วนเรื่องที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีการทำประชามติขอความเห็นจากประชาชนก่อนแก้ไขนั้นนายสุทินบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่เหมือนพระราชบัญญัติทั่วไปค่ะรัฐธรรมนูญเนี่ยมีกระบวนการบัญญัติที่ต่างไปก็คือให้จังหวะให้โอกาสให้รอบคอบมากกว่านะคะเพราะเช่นพระราชบัญญัติฉบับอื่นเนี่ยสามารถพิจารณาสามวาระรวดได้แต่รัฐธรรมนูญจะพิจารณาทิ้งจังหวะทิ้งเวลาและรัฐธรรมนูญเองนะคะก็ต้องไปทำประชามติอยู่ดีซึ่งเมื่อดูจากเจตนารมณ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วนะคะยังไงก็ต้องมีการทำประชามติอยู่แล้ว ปิดท้ายกันที่เรื่องของโควิดค่ะกรมควบคุมโรคออกมาพูดถึงกรณีที่ประเทศเมียนมานะคะประกาศเคอร์ฟิวเมียวดีค่ะโดยอ้างว่ามีเด็กสองขวบนะคะติดโควิด สิบเก้า หลังจากเดินทางกลับไปจากประเทศไทย นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวว่าได้รับรายงานว่ามีเด็กสองขวบชาวเมียนมาเดินทางออกจากประเทศไทยพร้อมกับมารดาในวันที่สี่กันยายนและต่อมามีรายงานการตรวจพบการติดเชื้อเด็กคนนี้นะคะในวันที่สิบสามกันยายนจนเป็นเหตุให้ในอำเภอเมียวดีประกาศเคอร์ฟิวในเวลาต่อมาค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณหมอสุวรรณชัยบอกว่ากรมควบคุมโรคก็สั่งการให้ตรวจสอบการเดินทางผ่านเข้าออกระหว่างประเทศนะคะที่อำเภอแม่สอดเมียวดีแล้วปรากฏว่าไม่พบรายงานการผ่านเข้าออกประเทศไทยของเด็กชาวเมียนมาและก็มารดาคนนี้เมื่อวันที่สี่กันยายนเลยค่ะซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการเดินทางออกโดยช่องทางธรรมชาติที่มีมากกว่า ห้าสิบ ช่องทางตอนนี้จึงยากต่อการควบคุมแต่ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขก็ออกตรวจค้นเชิงรุกที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะอย่างเมื่อวันที่ แปดถึงเก้า กันยายน สองวันตรวจคนไทยและต่างด้าวไป สองพันหกร้อยสามสิบห้า คนก็ไม่มีใครติดเชื้อเลยอย่างไรก็ตามพอมีกรณีนี้เกิดขึ้นค่ะก็ต้องค้นหาข้อมูลประสานงานทั้งในและก็ระหว่างประเทศเพื่อจะได้ข้อมูลแหล่งที่พักอาศัยของเด็กคนนี้กับครอบครัวแล้วก็ค้นหาผู้สัมผัสทำการตรวจหาเชื้อและก็ดำเนินตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคที่เหมาะสมต่อไปและนอกจากนี้ก็คงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ของประเทศเมียนมาอย่างใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.